วันนี้นะครับเราอยู่ที่เกาหลีแล้วเราก็จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งแล้วก็อัปเดตเสื้อผ้าผู้ชายที่เกาหลีกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครมาโซลเนี่ยอะไรที่ไม่ควรพลาดบ้าง วันนี้ไปดูกันครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับ วันนี้นะครับเรามาเกาหลีนะ แล้วเราก็คิดว่าเราจะมาอัปเดตของให้ทุกคนดูกันอัปเดตเสื้อผ้าผู้ชาย ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างฮุนไดโซลหรือว่าถ้าจะออกสำเนียงแบบเกาหลีแล้วเราว่าฮอนเดไม่รู้ออกผิดไหมนะอันนี้อยู่ที่ติดติดแม่น้ำฮันอยู่ยออุยโดนะครับถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยห้างเนี้ยใหม่มากเพราะว่ามันเปิดช่วงที่ประเทศเราแบบติดโควิดกัน ถ้าคนไทยเริ่มมาได้ห้างนี้จะเป็นห้างใหม่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเดินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพามาดูว่าวันนี้มีอะไรบ้างเราเล็งๆไว้บางร้านแล้วก็คือจะมียี่ห้อ Arket นะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม เป็นสไตล์แบบมินิมอลของ เอช แอนด์ เอ็ม และเป็นสไตล์ที่เราชอบใส่ด้วยสำหรับ outfit วันนี้นะครับใส่แจ็คเก็ตของ Barbour อันนี้ก็จะเป็นเหมือน feel แจ็คเก็ตนะชื่อรุ่นว่า b d e l มีขายข้างล่างเหมือนกันนะเมื่อกี้เดินผ่านแวบๆมา
ใช่
เห็นร้าน Barbour เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครสนใจ Barbour นะมาดูที่ห้างนี้ได้มีขายถ้าเกิดว่าที่ไทยก็สยามดิสคัฟเวอรี่มีแต่ไม่รู้ราคาต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนข้างในอันนี้เราใส่เป็นเสื้อยืดที่เป็น knit เป็นเสื้อผ้าถักเนี่ยเป็นแบบตารางตารางอันนี้ของ Decorum นะครับส่วนกางเกงอันนี้เป็นของเอชิเซนยาก็จากร้าน Decorum เหมือนกันนะครับทุกคน อันนี้เรามาเที่ยวเราก็เลยพักรองเท้าหนังไว้ก่อนเราใส่ Converse ผมรู้สึกว่ามันแบบแต่งตัวง่ายดีก็คือมันไม่ได้แบบทำให้กางเกงมันกองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบแนบๆแล้วมันก็กางเกงมันก็จะทิ้งจีบสวย
ใช่
เวลาเราใส่ Converse กับพวกกางเกงที่เป็นขาตัดพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่ห้างนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างที่เป็นสไตล์เราหรือว่าผมช็อปอะไรบ้าง
อ่า
อะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูไปถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว ลุยคือต้องบอกก่อนว่าห้างนี้เนี่ยเป็นห้างที่สวยมากเลยนะคือมันเป็นอารมณ์แบบขาวๆ clean clean minimal อะสวยดูดิ สวยไหมล่ะเป็นสไตล์มินิมอลอะ
นี่ ถ่ายเพื่อนๆดู
ชอบไหมบิวสวน
มันเป็นสวนอยู่บนชั้นลอยอ่ะ
ใช่มันเป็นสวนกลางห้างเลยอะชั้นลอยอะเมื่อกี้เราแวะมาห้องน้ำแล้วเราเห็นอันนี้เราผ่านนี้สวยดีนะครับเป็นแนวแบบ
ใช่
jungle jacket แล้วเป็นผ้าแบบ ripstop นะยี่ห้อแอสซี่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน วอนเจ็ดพันกว่าบาท
ฮะ สวยนะ
สวยนะถ้าเกิดว่าใครเป็นแนวนี้เนี่ยมาได้เลย
อุ้ยตอนนี้ยืนอยู่หน้าร้านอะไรอ่ะ
Barbour ครับนี่
บาร์เบอร์
ที่เราใส่อยู่นะครับร้าน Barbour จริงๆที่เราสังเกตเห็นนะคือมันมีเป็นแบบ
ใช่
re-waxing ด้วยอะ
รีแบ็คคืออะไรอ่ะ
re-wax ก็คือจริงๆมันเป็น wax jacket ไงมันจะมีการลงแว็กไงอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเอามาทำ re-wax ก็น่าจะทำได้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ราคาไม่รู้เป็นไงนะนี่ทุกคนเราเข้ามาดูนะอันนี้สวยดีไม่เหมือนกับของที่เราใส่แต่ว่าเป็นผ้าอารมณ์ cotton แล้วก็ไม่ได้ลงแว็กซ์อะมันจะแบบ fade ๆหน่อยผมว่าอันนี้สวยดีราคามันอยู่ที่
อืม
สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน พูดออกมาประมาณหมื่นหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าไม่แน่ใจมีไซส์ไหม ใหญ่ไปนิดนึงนะแต่สวยไหม
สวยนะ
แต่เหมือนใหญ่ไปหน่อย
ไม่เห็นใหญ่เลย
เฮ้ยแต่อันนี้มันบางกว่าเยอะเลยอะสบายด้วยถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้หนาวมากใส่อันนี้ก็โอเคออกมาจาก barber แล้วสรุปเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ประมาณเกือบเกือบหมื่นหมื่นสองนะมันไม่มีไซส์ผมก็เลยอดไปถ้าเกิดว่าใครอยากได้พวกที่เป็น wax jacket ก็ประมาณหมื่นห้ามาดูกันได้นะครับทุกคน เอ้ยนี่มีรุ่นนี้ด้วย Berwick สองแสนห้าหมื่นก็ประมาณน่าจะ เจ็ดพันห้าร้อย นะเฮ้ยอันนี้สวยดีอ่ะใครชอบสไตล์นี้ก็มาจับได้นะครับ Berwick เฮ้ยสวยแฮะเหมือนที่นี่เขาจะเน้นเรียบร้อยกว่าเมืองไทยเนาะที่นี่ผูกเชือกจะแบบสามแสนก็ประมาณหมื่นหนึ่ง เฮ้ยคู่นี้สวยแฮะเนี่ย สวยดีเป็นออกฟอร์ดกับดาร์บี้ซะเยอะนะเมืองไทยจะโลเฟอร์เยอะอะทุกคนแต่รุ่นที่ไม่เคยเห็นที่เมืองไทยก็จะเป็นรุ่นนี้ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะทุกคน มาดูกันได้นะครับ Berwick ก็มีขายเยอะที่เกาหลีเหมือนกันแฮะตอนแรกคิดว่าเมืองไทยจะเยอะกว่าแต่ที่นี่เยอะกว่าแฮะพาทาโกเนียอันนี้เป็นแนวแบบ outdoor นะใครเป็นสาย outdoor ก็มาช็อปได้นะครับของเยอะมากเลยเนี่ย พาทาโกเนียอย่างนี้สองสองแสนวอนประมาณ หกพัน อย่างอันนี้เสื้อหนาวมันแสนสามเก้าก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทใครกำลังไปต่างประเทศทำไมแจ้
เอาซื้อให้เหรอเอาเอาเอา
<laughs> งั้นผ่านไป เฮ้ยของแคมป์เยอะมาก
เฮ้ยเราทำคลิปแคมปิ้งที่เกาหลีกันไหม
นี่เอาไหม เฮ้ยเก้าอี้น่ารักอะเนี่ย
ใช่เก้าอี้น่ารักอะ
น่ารักอะแก้วเกิลดูเลย โต๊ะ สาวกแคมปิ้งเฮ้ยนี่ทุกคนมี Porter ด้วย Porter ก็เป็นกระเป๋าจากญี่ปุ่นเนาะแต่ราคาไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเปล่าที่นี่แต่ร้านใหญ่อยู่ใครอยากได้กระเป๋าก็ลองแวะมาดูได้เฮ้ยนี่ไงใบของเรานี่เรามีอันนี้
ทำไมที่ไทยไม่ต้องต่อคิวอะ
ใช่เนี่ยที่ไทยก็ไปซื้อสยามดิสคัฟเวอรี่ทุกคน Porter แต่ที่นี่ของเยอะมากสยามดิสคัฟเวอรี่มีนิดหน่อยถ้าเกิดว่าใคร หากระเป๋าอยู่ก็ลองมาดู Porter นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปไหนดิเราหาอาร์เคดของเราก่อน สไตล์เราเลยนี่
เฮ้ยเหมือนที่ TaninS ใส่อยู่ข้างในเลยอะ
สีเดียวกันแต่เป็นสไตล์ประมาณนี้แล้วน่าจะเป็นลีนินนะอันนี้
ใช่ ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ราคาหกหมื่นเก้าพันก็ประมาณสองพัน
อืมสวยนะ
สวยอันเนี้ย
TaninS เหมาะกับเสื้อสไตล์เนี้ย
อันเนี้ยโดนหนึ่งตัว
ซื้อแล้วเหรอ
เนี่ยหนึ่งตัวซื้อแล้ว
โอเค
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพาดูพาดูอย่างอื่นนะแจ็คเก็ตยีนประมาณ สามสี่ พันอยู่นะไม่เบานะราคาเนี่ยแต่ว่าสวยอย่างอันเนี้ยก็เป็นสไตล์ที่จริงๆเมืองไทยมันไม่ค่อยมีเสื้อประมาณนี้
อืม
เราจะซื้อกลับไปนี่เสื้อคลุมเสื้อคลุมแต่เป็นคอแบบเหมือนเสื้อนอนเนี้ยสวยดีเหมือนกันนะแปดหมื่นเก้า สองพันเจ็ด เสื้อเชิ้ตลินินสีแบบครีมครีมสวยดีเหมือนกันนะ หกหมื่นเก้าพัน ก็ราคาเดียวกับโปโลเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะนี่เป็นผ้าแบบผ้าขนหนูอะ
อืม เฮ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
สีเขียวๆอะราคาเท่าไหร่ครับ แปดหมื่นเก้า
สวยอ่ะอันเนี้ย
ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สวยนะสีเขียวนี่รองเท้าคู่นี้ก็สวยนะทุกคนแสนสองเก้าก็ประมาณ สามพัน สี่พัน ตอนแรกคิดว่าจะราคาเบาๆแต่ไม่เบาแฮะ ดีไหม
ดี
เออสวยดีนะ ราคา แปดพันเก้า สองพัน กว่าบาทอีกร้านหนึ่งเหมือนร้านเครื่องเขียนเลยอ่ะ Nice Weather น่าจะมีของแบบจุกจิกจุกจิกน่ารักอ่ะมีขายโดนัทมีขายขนม
Since the day you was born, had to make a way of your own. Here you are, but what you really need is to have someone to hold.
แวบมาที่อีกหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ห้างฮุนไดโซนะครับ เราก็ได้มาแค่อาร์เคดอะเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ย่านอับกุจง เราแยกกับบิวบิวเมื่อยก็เลยรออยู่คาเฟ่ ผมเดินมาแถวนี้เนี่ยอับกุจงเนี่ยเอาจริงๆเป็นเหมือนย่านย่านคนมีตังค์นะ ร้านสูทอะไรอยู่แถวนี้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาดูร้านอันเดรียโซนะ ก็เป็นร้านสูทเหมือนกัน ไม่รู้ว่าหน้าร้านเขามีอะไรขายบ้างอะเนี่ยถึงหน้าร้านเขาละมีสูทมีเนคไทอะไรเงี้ยเนาะ จริงๆก็จะบอกว่าเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องการถ่ายทำอะไรพวกนี้นิดนึงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะขอดูร้านว่าเอ้ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ไหม แต่ส่วนใหญ่ขอสิบได้ประมาณสอง เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าขอได้ผมก็จะถ่ายให้ดู แต่ถ้าเกิดขอไม่ได้เดี๋ยวมาสรุปให้ดูอีกทีนึงแล้วกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในร้านนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอันเดรียโซนะ เขาก็จะมีพวก ring jacket มีพวกอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวดูว่าเนคไทแอบส่องๆแล้วก็เห็นสวยๆเหมือนกันนะถ้างั้นเดี๋ยวลองดูว่ามีอัปเดตยังไงบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนจบจากร้านอันเดรียโซผมขอเขาแล้วว่าถ่ายได้ไหมนะ เขาก็บอกว่าถ่ายไม่ได้นะ แต่เราได้ไทมาหนึ่งเส้นทุกคน เป็นของ เซเว่นโฟร์ นะ หรือว่าเคนจิคากะของฟลอเรนซ์ ผมเปิด haul ให้ดูที่บ้านแล้วกันนะทุกคนว่าทริปนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะ ย่านนี้จริงๆมีร้านเดรกด้วยนะ อับกุจง จริงๆมันอยู่ใกล้ๆกับโดซัน โดซันเนี่ยมันก็มีร้านเดรก แล้วก็มีอับกุจง มีอันเดรียโซ มี บี แอนด์ Taylor เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป บี แอนด์ Taylor นะทุกคน มันจะอยู่ละแวกเดียวกันนี่แหละ เมื่อกี้เท่าที่ดูในร้านอันเดรียโซเนี่ยก็มีเชิ้ตมีของเชซาเร่ อัตโตลินีตัวละประมาณ หมื่นห้าพัน ราคาแรงมาก แล้วก็มีเชิ้ตของอันเดรียโซซึ่งสวย แต่ว่าผมตอนแรกผมจะซื้อตัวหนึ่งแต่ว่าก็ไม่มีไซส์อยู่ดีค่อนข้างเหมือนวัดดวงเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครมาเรามาวัดดวงได้ว่ามีไซส์ตัวเองไหม ถ้ามีก็โชคดี ถ้าไม่มีก็อดนะครับ มีรองเท้าอีกคู่หนึ่งของอันเดรียเวนตูล่า คล้ายๆอารมณ์โลโลเพียนา แต่ว่าเป็นแบรนด์ของฟลอเรนซ์ก็ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง ไม่มีไซส์อีกนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่า บี แอนด์ Taylor เนี่ยจะมีไซส์เราไหมนะครับทุกคน เดินช้อปปิ้งไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าบิวนั่งรออยู่คาเฟ่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราไป บี แอนด์ Taylor แวบๆ ถ้าเกิดว่าใครมาก็คือลงสถานีนี้ อับกุจงโรดิโอ นี่ร้านนี้ก็สวยงามนะ วีเกอร์ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง อ่าทุกคนร้านบีเกอร์สวยดีนะ เป็นของแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย มีคิตซูเนะมีเขาเรียกว่าโคมไฟอันเล็กๆ อันหนึ่งยี่ห้อนอร์แมนของโคเปนเฮเกนผมว่าสวยดี เออว่าใครชอบก็ลองมาดูได้ เดี๋ยวผมจะไปหารูปมาขึ้นตามให้ทีหลังนะ เพราะว่าเราถ่ายในร้านเขาไม่ได้อะนะ ก็มีพวกรองเท้า sneaker อะไรเต็มไปหมดเลย มี New Balance มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีรองเท้าแตะที่ชื่อ Island Slipper สวยดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ลองไปดูมาได้ ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปที่ B and Tailor ดูว่ามีอะไรบ้างที่เป็น ready to wear ที่เราสามารถซื้อได้ B and Tailor นะเขาให้เราถ่ายเพราะว่าเมื่อกี้เราเข้ามาแล้วแล้วเราก็คุยแนะนำตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว เราบอกว่าเอ้ยเราถ่าย YouTube อยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ่ายได้นะเนี่ยจริงๆ เราซื้อแจ็คเก็ตไปตัวหนึ่งสีเหลืองสวยมาก แต่ว่าเขาแพ็คเรียบร้อยแล้ว มันคือตัวนี้ทุกคนนี่ เดี๋ยวผมเอาไปเปิดกล่องให้ดูที่บ้านแล้วกันนะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาทัวร์ร้านเขาคร่าวๆแล้วกัน จริงๆเขาส่วนใหญ่เขาทำเป็น bespoke แล้วก็ เอ็ม ที เอ็ม อะไรเงี้ยเรื่องสูท เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีให้ซื้อเท่าไหร่ แต่ว่าตัวที่ผมซื้อได้เนี่ยมันเป็น sample ที่นี่ที่เขามีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น ready to wear เนี่ยเขาก็จะมีพวกเสื้อเชิ้ตแบบนี้เป็นของ Chat Prom นะ ก็ราคาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีหมวกอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นพวกแจ็คเก็ต casual casual line ของเขาก็จะมีไซส์ตามนี้ ถ้าเกิดว่าใครมาซื้อก็ซื้อได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากตัดเนี่ย ก็ราคาเท่ากับตรงนี้เลยนะเขาบอกเมื่อกี้ แต่ว่าก็ต้องรอประมาณ หกถึงแปด อาทิตย์นะ ก็จะสามารถตัดได้ราคาเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมซื้อเนี่ยก็ราคาล้านวอน ก็ประมาณเกือบเกือบสามหมื่นนะครับ เป็นผ้าโซเบียติเป็นลินินนะ สวยดี แล้วก็จะมีเป็น suspender อย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นแรกของเรานะ มีเน็กไทอะไรเงี้ย สวยเลยนะครับ ใครมาก็ลองแวะมาดูได้นะครับ B and Tailor แนะนำแล้วก็น่ารักมากเขาพาเดินดู atelier ข้างบนด้วยอะไรเงี้ยได้เจอกับ Master Tailor เขาด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น Chat Prom นี่ก็เป็น casual line ของเขานะ ทุกคนลองดูได้เลยนะครับ อันนี้สวยงามได้ ถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวผมไปจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวเราไปแกะกล่องให้ดูว่าที่ผมได้เนี่ยคืออะไร ยังไงรอติดตามนะครับ Alright. โอเค thank you.
Okay.
So you can choose the fabric for the Holland Cherry, Loro Piana, or Catuccifolli.
Okay. Okay.
I think it's Holland Catuccifolli is more
Yeah.
right because it's too hot summer, right?
Like summer, summer fabric.
Summer fabric, and this is our vintage line for in Italy and England, right?
Okay. Okay. That's the, a lot of fabrics here.
And this part is our first fitting suit, and online is second fitting suit.
Oh, okay. Okay.
And let's see. This one is B N Taylor's first fitting suit,
Okay.
like this.
Ah,
And
nice.
this one is our second fitting,
Uh,
for like this, for
okay.
hand stitch,
Hand stitched.
and have a pocket,
Mm-hmm.
chest pocket and center pocket.
Okay.
And this is our second fitting.
Okay. And those are samples.
Sample for tuxedo.
<laughs> โอเค ตรงนี้ก็เป็นผ้าทั้งหลายนะทุกคน เขาบอกตรงนี้เป็นวินเทจของเขา เป็น vintage archive ที่เขามี แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าที่อ่ะถ้าใครมาตัดก็เลือกได้จากตรงนี้ ร้านก็สวยนะ มาดูกันได้ ร้านใหญ่เลย มีหลายๆชั้น มีหนึ่ง สอง สาม สี่ เขาก็พาดูได้นะครับทุกคน มีรองเท้านิดหน่อย มี casual นิดหน่อย ก็ตอนนี้จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ คลิป Menswear Shopping ของเราก็ยังดีที่อย่างน้อยสุดท้ายได้ถ่ายที่ร้านนี้นะทุกคน เพราะว่าจริงๆผมอีเมลมาถามเขาด้วย แต่ว่าเขาไม่ได้ตอบนะทุกคน วันนี้นะครับเราอยู่กันต่อกับ Menswear Shopping นะครับ เมื่อวานเราซื้อตัวนี้แล้วเราก็เห่อเราก็ใส่เลยนะครับ ทุกคนยังไม่ได้เห็นหรอกมาเห็นตอนนี้เลยนะครับ เป็นสีเหลืองแบบนี้แหละ ก็สวยดีนะ ผมชอบนะครับ เป็นผ้าลีนินนะ แล้วก็มีน้ำหนักหน่อย ไม่ได้บางมาก วันนี้เรามาอยู่แถวอันนำเป้าหมายเราคือมาร้านน้ำหอม กับพวกร้านแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขายน้ำหอม ขาย body wash ขายโลชั่น ขาย hand cream อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ branding สวยดี แล้วก็เคยใช้สบู่เขาแล้ว วันนี้ก็เลยคิดว่าจะจะมาซื้อน้ำหอม เดี๋ยวไปที่ร้าน Non Fiction นะทุกคน ถ้าเกิดว่าถ่ายได้ snap นิดหน่อยนิดหน่อยได้ก็เดี๋ยวถ่ายมาฝากกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายในร้าน แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราได้อะไรมาเนี่ย เดี๋ยวเรามาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ เราช็อป Non Fiction เสร็จแล้วนะ สรุปว่าเข้าไปในร้านนะผมชอบกลิ่นที่เขาฉีดอยู่ในร้านก็เลยถามว่าเฮ้ยเขาใช้กลิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลยซื้อกลิ่นนั้นมาเป็นน้ำหอมและกลิ่นชื่อ Forest นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันแล้วกัน แล้วก็ตอนเนี้ยมาอีกถึงอีกหนึ่งร้านคือร้านนี้เลอลาโบนะครับนี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน list ของเราเหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ร้านสวยเลย อยู่ข้างๆกับ Aesop นี่คือเลลาโบและนี่คือบิว <laughs> ที่ยืนรออยู่หน้าร้าน เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลลาโบกันว่าเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่ามาเกาหลีครั้งนี้ช้อปปิ้ง happy มากนะครับทุกคนได้มาอัปเดตของแล้วก็ได้ซื้อของหลาย ๆ ชิ้นที่ในเมืองไทยเราหาไม่ได้ด้วยนะครับนะครับผมจะมาเปิดถุงให้ดูว่าผมซื้ออะไรบ้าง แล้วก็แต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่ดู detail ในของแต่ละชิ้นด้วยว่าเออทำไมมันถึงน่าซื้อ เดี๋ยวยังไงรอติดตามกัน อี พี หน้าครับ